เสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะ รองเท้าเป๊ะถูกระเบียบจังเลย
กระโปรงยาว
กระโปรงยาวโอเคถูกใจ
โอ้ยอันนี้เบอร์หก
น้องเบ็ญ ก่อนไปโรงเรียนทำไงคะ อัตตากะแตนโยงโย
ยงยงนะ
ผูกโบทัดดอกจำปา อ่ะเต้นครับตั๊กแตนโยงโย
โย ยงยงนักดาบชะตา
หนุ่มๆกระชุ่มกระชวยเอ้ย
ลูกแค่ป่านั่งเดิน
กระเป๋าน้องเบ็ญสวยมากเลยครับ วันนี้ได้กระเป๋าใหม่ไปโรงเรียนนะครับ เสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะ รองเท้าเป๊ะถูกระเบียบจังเลย
กระโปรงยาว
กระโปรงยาวโอเคถูกใจ
โอ้ยอันนี้เบอร์หก
โอ้โหน้องเบ็ญใส่เบอร์หกนะครับ
เบอร์หกต้องเขียนแบบ
เริ่มโตเป็นสาวแล้วสิ แมสสวยจังเลยทำไมชอบแมสสีชมพูคะ ฟันกันเหรอฮ่าฮ่าฮ่า
อันนี้มันขึ้น
เออแล้วเมื่อไหร่จะให้ป้าไป อุดฟันครับป้าวางยังบอกยัง
พ่อบาบอกว่า แล้วหยุดวันเสาร์
อุ้ยหมอเขาไม่วันเสาร์ก็ไม่ทำครับ ไปโรงพยาบาลต้องไปวันธรรมดา ไปผู้ปกครองไปครับ อ่านข้างดูดิครับ อ่านข้างดูดิโอ้
ก็เป็นยงเดิน
สวยจังเลย
ยงยงนัดดอกสตา
เอา bye bye กันครับ bye bye เพื่อนๆก่อนวันนี้น้องเบ็ญไปเรียนก่อนนะครับ
แต่ว่าหนูอยากน้องเดินหนูอยากได้ลูกหมา
เออเดี๋ยวว่าที่บ้านนี่แหละโอเค bye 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 เพื่อน